สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ EP นี้นะครับผมจะขอนำตัวอย่างชื่อของตัวตึงครับ ผมขอเรียกว่าตัวตึงแล้วกันก็คือว่า ปัจจุบันนะครับข่าวของ The Icon Group ค่อนข้างจะดังพอสมควรครับ เราจะได้ยินชื่อชื่อหนึ่งนะครับนะซึ่งเป็นชื่อดารา ตัวตึงครับ โดดเด่นมากครับบนเวทีของ The Icon Group ดาราคนนั้นนะครับก็คือคุณกันครับกันตะ ถาวรครับหรือว่าเราเรียกกันว่าบอสกันนั่นเองครับมีลูกค้าบางท่านนะครับได้มีการสอบถามผมว่าแล้ว คุณกันเนี่ยนะดวงชะตาหรือว่าชื่อนั้นไปเกี่ยวพันใดๆหรือเปล่าหรือส่งผลร้ายหรือเปล่านะครับนะถึงได้เข้าไปสู่วังวนนะได้รับผลร้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ของ The Icon Group ด้วย ดังนั้นผมเลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ครับ นะซึ่งเคสใหญ่อย่างนี้นะครับนะส่วนมากจะไม่ค่อยพลาดครับนะมักจะมีอะไรปรากฏนะแฝงอยู่นะครับในชื่อหรือนามสกุลอยู่เสมอ นะดังนั้นนะผมก็ได้มีการนะเข้าไปหาข้อมูลนะอันนี้นะครับ ข้อมูลของผมก็คือว่าข้อมูลวันเดือนปีเกิดครับนะของคุณ กันนะกันตถาวรเนี่ย ก็คือในวิกิพีเดียนะครับก็คือบอกว่าเกิดมาในวันที่6ธันวาคมนะครับ2528 ปัจจุบันมีอายุ38ปีครับเกิดที่กรุงเทพมหานครนะ แล้วก็คือคู่สมรสก็คือคุณอัยดานะครับคุณพลอยนั่นแหละ นะ ดังนั้นเราวันนี้เรามาดูกันครับว่า ดวงคุณกันนั้นนะ มีชื่อที่ส่งผลดีหรือส่งผลร้ายหรือเปล่า นะที่ตอบผมได้นะครับว่าตอบเลยครับ ลบครับ นะผลลบอย่างแน่นอนครับ นะเพราะว่าดาราที่เขาไปพัวพันหลายคนนั้นนะคุณกลับเหมือนกับยืนหนึ่ง เป็นตัวตึง นะในชื่อของดาราที่เข้าไปพัวพันเลยก็ว่าได้ เพราะว่าคุณได้มีการหลุดปากมาว่าคุณเป็นทุกอย่างแล้วครับ คุณเป็นทั้งทางทีมงานเป็นผู้บริหารเป็นอะไรทุกอย่าง นี่แหละครับ คุณหลุดปากออกมาเยอะคุณปล่อยไก่ออกมาเยอะ นะแล้วมาดูกันนะครับว่าเรื่องดวงชะตาของคุณกันนั้น ชื่อและนามสกุลนั้นจะส่งผลดีผลร้ายยังไงมาดูกันครับ นะเอารูปดวงของคุณกันขึ้นมาเลยครับ คุณกันนะครับนะกันตะถาวรนั้นเกิดมาวันที่6ธันวาคม 2528 ครับ ผมเน้นนะครับว่าผมวิเคราะห์ ดวงดาวที่โคจรในวันที่คุณกันเกิดเป็นหลัก ก็เพียงพอแล้วครับ นะสาเหตุที่ว่าเพียงพอแล้วแค่ผมเพ่งไปที่ดาว2ดวงครับ ผมดูหลักๆเพียงแค่ดาวจันทร์ นะและผมดูหลักๆไปที่ ดาวศุกร์ ผมก็เห็นถึงความเลวร้ายทันทีครับนะยิ่ง ดาวจันทร์ไปอยู่ภพเรือนต่างๆที่ส่งผลร้ายเนี่ยยิ่งเป็นการยืนยันนะครับว่าผลร้ายนะครับของคุณกันนั้นนะคุณตัน จะต้องเจอวิบากกรรม นะหนักเลยครับ เรียกว่าน่าเสียดายครับ น่าเสียดายอนาคตครับนะดวงชะตานี้นะครับนะคุณกันเนี่ยนะครับนะได้มีการตั้งชื่อตัวเองว่ากันครับ นะก็คือสะกดแบบง่ายๆคำพยางค์เดียวครับคือกอไก่ไม้กาศนอนหนูต่อเต่ากะลันครับ นามสกุลก็คล้ายคลึงกับชื่อครับก็คือกันตถาวรครับนะก็คือกอไก่ไม้กาศนอนหนูต่อเต่าทะดุงสะอาวแหวนรอเรือครับ ดังนั้นเราพุ่งเป้าไปที่ดาวจันทร์ครับ การตั้งชื่อเนี่ยของคุณกันนั้นเป็นการตั้งชื่อง่ายๆครับ ของผู้ชายครับเพราะว่าเจ้าตานั้นเกิดมาในวันศุกร์ครับสมัยก่อนนะครับนะผู้ชายเกิดมาในวันศุกร์นั้นผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือพระเจ้าท่านมักจะตั้งชื่อ ให้กับบุคคลคนนั้นนะครับโดยเอาตำแหน่งเดชครับ เอามาตั้งเป็นชื่อครับ คำว่าเดชนั้นมันเป็นความหมายตามทักษะเกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจราชศักดิ์ครับ นี่แหละครับ ผมกล้าพูดนะครับว่าทุกคนนะครับก็ต้องการตั้งชื่อให้ลูกหลานของตัวเองนะครับมีชื่อเสียงมีอำนาจราชศักดิ์ในอนาคต ตอนนี้เรามาดูครับ เรามาดูตำแหน่งเดชหรือดาวจันทร์ของคุณกันดู สังเกตนะครับว่าดวงชะตานี้ดาวจันทร์ซึ่งเป็นเดชของคุณกันนั้น โคจรอยู่ที่ราศีกันนะ แปลกไหมครับ เจ้าตาชื่อกัน ดาวจันทร์ก็โคจรอยู่ที่ราศีกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราศีกันเนี่ยสะกด แตกต่างกันนิดเดียวครับ มันพ้องเสียงเหมือนกันครับ ชื่อจริงนั้นต่อเต่ากะลันราศีกันนั้นยอหญิงกะลัน ซึ่งราศีกันนั้นนะมันเป็นเรือนผู้หญิงนะผมบอกก่อนนะ ดังนั้นใครไปเอาดวงดาวเนี่ยที่โคจรอยู่ที่ราศีกันนั้นก็ง่ายได้นะครับต่อการสังคมกับผู้หญิงเข้ากับผู้หญิง เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยสภาพแวดล้อมเข้าผู้หญิงได้ง่าย เพราะว่าราศีกันเป็นเรือนผู้หญิงนั่นเองครับแต่อย่าเพิ่งดูแค่นี้ครับ เราดูลึกลงไปครับสังเกตนะครับว่าฤกษ์ของดาวจันทร์ครับ ในวันที่6ธันวาคม2528นั้น ดาวจันทร์โคจรอยู่ในราศีกันนั้น ในฤกษ์โจ โรฤกษ์ครับ ตรงนี้แหละคือปัญหาใหญ่ครับ ชื่อของคุณกันนั้นนำด้วยตัวกอไก่ ซึ่งเป็นพยัญชนะ ต้องอาถรรพ์ฤกษ์โจโรฤกษ์ครับ นี่แหละครับคือผลร้ายอย่างร้ายแรงครับ ตำแหน่งเดชชื่อเสียงเกียรติยศนั้น ต้องเลิกโจโลเลิกที่ราศีกัน และคุณก็ถูกผู้ปกครองผู้หลักผู้ใหญ่ตั้งชื่อคุณว่ากันตั้งแต่เกิด ตัวกอไก่เป็นพยัญชนะในวรรคดาวจันทร์จึงเป็นดวงดาวที่เป็นโจโลเลิกต่อบุญวาสนาคุณนั่นเอง ชื่อนี้นะครับนะเป็นชื่อที่ส่งผลให้คุณจะต้องเสียชื่อเสียงเกียรติยศ นอกจากตัวกอไก่แล้ว ความหมายของราศีกัน ก็ส่งผลอย่างร้ายแรงกับตัวคุณด้วย ทำไมเป็นเช่นนั้นครับผมบอกก่อนนะครับว่าราศีกันเนี่ย มันเป็นราศีระบบครัวเรือน ระบบครอบครัวฮะ นะให้ความใส่ใจในระบบครอบครัวผมมักจะพูดเสมอครับ เมื่อคุณมีดาวจันทร์อยู่ที่ราศีกันนั้นชีวิตคุณหมุนวนอยู่กับผู้หญิงหมุนวนอยู่กับครอบครัวรักครอบครัว มาดูครับ ราศีกันนั้นจะมีดาวดวงหนึ่งครับซึ่งเป็นดาวเจ้าบ้านเจ้าเรือนนักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าดาวเกษตรครับ ดาวเกษตรของราศีกันเจ้าบ้านเจ้าเรือนนั้นก็คือดาวพุธครับ ดูรูปประกอบครับ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเกษตร ดังนั้นเราดูฤกษ์ของดาวพุธในขณะที่คุณกันเกิดมาในวันนั้นครับ ฤกษ์ดาวพุธ ขึ้นมาเลยครับ ดาวพุธนั้นโคจรอยู่ที่ราศีตุลครับ27องศา47ลิบดา โคจรในฤกษ์เพชฌฆาตครับ เห็นไหมครับนี่คือการเสียหายซ้ำซ้อนนะครับ ชื่อคุณนั้นดาวจันทร์เป็นโจโลฤกษ์โคจรที่ราศีกัน ราศีกันนั้นเป็นเรือนของดาวพุธ ซึ่งดาวพุธนั้นโคจรไปเป็นเพชฌฆาตนั้นหมายความว่าราศีกันนั้นก็เลยเป็นเรือนเพชฌฆาตของดาวพุธด้วย คุณเอาความหมายของกันมาใช้ ราศีกันนั้น ชื่อคุณกันพ้องกับคำว่าราศีกันเรือนผู้หญิง ราศีกันนั้นมีดาวพุธเป็นเพชฌฆาต ดังนั้นชื่อคุณนั้นนะครับนอกจากใช้ความหมายของโจโลเลิกแล้วไปพ้องครับ นะกับคำว่าราศีกันซึ่งเป็นเรือนเพชฌฆาตในดวงชะตาด้วยครับ แล้วคุณจะรอดได้ยังไงครับ คุณไม่รอดหรอกครับ ที่คุณไม่รอดนั้นเพราะอะไรครับลองดูนามสกุลนะครับกันตถาวรครับ นามสกุลกันตถาวรนั้นก็ขึ้นด้วยตัวกอไก่ เหมือนกันครับ ดังนั้นบอกตรงๆอย่างหนึ่งก็คือว่าชื่อและนามสกุลของคุณกันนั้น ได้รับผลร้ายของดาวจันทร์ซึ่งเป็นโจโลเลิกได้รับผลร้ายนะครับของความหมายของราศีกัน นะซึ่งดาวพุธนั้นเป็นเพชฌฆาตรับทั้งความหมายของโจโลเลิกและเพชฌฆาต ทั้งชื่อและนามสกุล นี่คือลางร้ายที่แฝงอยู่ในชื่อคุณอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่คุณเกิดนะดังนั้นน่ะในเมื่อคุณเข้าไปทำธุรกิจราศีกันเป็นราศีเจ้าแห่งธุรกิจเป็นราศีระบบครัวเรือนนะผมบอกก่อนนะ คุณการที่คุณเป็น ดาราเป็นในแบบนะเป็นมาตั้งแต่เข้าวงการมาน่าจะนานแล้วเนี่ย คุณยังไม่ได้รับผลกระทบอะไร คุณได้รับผลกระทบต่อเมื่อคุณผันตัวเองเข้ามาสู่แวดวงธุรกิจนั่นเองครับการทำธุรกิจเพราะราศีกันนั้นเป็นเรือนดาวพุธครับดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าแห่งธุรกิจครับ คุณเข้ามาจับงานธุรกิจ ที่เกี่ยวพันกับระบบครัวเรือน ไม่เห็นยากเลยครับดวงชะตานี้นะครับภรรยาคุณครับ เป็นคนชักชวนคุณเข้ามาทำธุรกิจนี้นั่นเองครับ นะตรงนี้แหละคือปัญหานะดังนั้นเราไปดูความหมายนะหรือผลดีผลร้ายของดาวศุกร์กันดีกว่าทำไมต้องดูที่ดาวศุกร์ครับสาเหตุที่ต้องดูที่ดาวศุกร์นั้นก็เพราะว่าคุณเกิดมาในวันศุกร์ครับในเมื่อคุณเกิดมาในวันศุกร์นั้น ตำแหน่งของดาวศุกร์ครับจึงเป็นดาวบริวารตามทักษะครับ ในดวงชะตาของคุณกันนั้นมีดาวศุกร์โคจรเป็นประส่งผลร้ายครับ ที่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนมรณะของจักรราศีโลก ดาวศุกร์ของคุณส่งผลร้ายดาวศุกร์เป็นดาวบริวารก็ส่งผลถึงคนรักคุณด้วยดวงชะตานี้ ดาวคนรักเป็นประ ตำแหน่งประนั้น มีความรุนแรงมากครับเพราะตำแหน่งประนั้นเป็นราชาดาวบริวารเป็นราชาเป็นประ ดังนั้นภรรยาเนี่ยนะครับนะผมบอกก่อนนะครับข้อสังเกตของดาวศุกร์ ที่เป็นประที่ราศีพิจิกนั้นราศีพิจิกเนี่ยมันเป็นเรือนตรงกันข้ามกับราศีพฤษภครับ ราศีพฤษภนั้นคือดาวศุกร์ที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินการคลังต่างๆอันนี้คือความมั่นคงนะครับ แต่ดาวศุกร์ ที่ราศีพิจิกนั้นจะติดความโลภครับผมบอกก่อน มันตรงกันข้ามกันครับ ถ้าราศีหนึ่งส่งผลบวกราศีตรงกันข้ามส่งผลลบทันที ดาวศุกร์ที่เป็นเกษตรนั้นย่อมส่งผลดีครับทางด้านเงินทองทรัพย์สินเงินทองที่ราศีพฤษภแต่ดาวศุกร์ของคุณกันนั้นซึ่งเป็นดาวบริวารดาวคนรักนั้น เป็นประ เสื่อมหรือร้ายครับที่ราศีพิจิก ราศีนี้ซ่อนความตึงเครียด บวกความโลภนะผมบอกก่อนนะ บอกความโลภเพราะว่ามันเป็นดาวศุกร์ที่ส่งผลร้ายและไม่มั่นคงครับ ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่คุณมีการอวดร่ำอวดรวยต่างๆนี่คือผลร้าย นี่คือผลร้ายครับการที่ ภรรยาคุณอดีตนั้นเป็นระดับแม่ข่ายเลยตัวเป้งเลยนะ ตัวเป้งเลยรู้สึกว่าจะมีประวัติในการโพสต์ในการชักชวนคนนะครับนะเข้าไปเรียนออนไลน์อะไรกันเนี่ยนะต้องนานแล้วนะครับนะดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับนะคุณรู้กันอยู่แล้วครับ ว่าภรรยาคุณนะเป็นตัวหลักเลยเป็นตัวเป้งเลยนะครับนะของทางด้าน the icon ในการชักชวนคนมาอบรมอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้น นะคุณพลาดครับ นะเขาเรียกว่าเลือก คนรักผิดนะเลือกคู่ครองผิดชีวิตคุณก็เสร็จไปในตัวด้วยนะครับอันนี้ผมบอกเลยดังนั้นดวงชะตาคุณนั้นดาวจันทร์ก็ส่งผลเลวร้ายมากตามที่ผมบอก ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวบริวารคุณรักของคุณนั้นนะครับก็โคจรเป็นราชาจริงๆคำว่าราชาเนี่ยราชามันเป็นผู้นำนะ ภรรยาคุณถึงได้ระดับเป็นระดับเขาเรียกว่าเป็นแม่ทีมแม่ข่ายอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับนะแต่เป็นแม่ข่ายในซีกที่เสื่อมนะเพราะเป็นราชา เป็นราชาราศีพิจิกเนี่ยนะดาวศุกร์ตำแหน่งนี้มันเสื่อม นะหรือส่งผลร้ายนะเขาเรียกว่าโดดเด่น นะโดดเด่น นะในสังคมเนี่ยที่ส่งผลร้าย นะแล้วความเครียดก็ตามมาแล้วดาวศุกร์ไปร่วมกับดาวเสาร์ด้วยนะโอ้โห เสี้ยนตะตูเลยนะครับดาวศุกร์ร่วมกับดาวมฤตยูดาวศุกร์ร่วมกับดาวอาทิตย์ต่างๆนะครับนะ ดังนั้นผมบอกตรงๆอย่างหนึ่งก็คือว่าเราแค่วิเคราะห์เนี่ยผมแค่วิเคราะห์ดวงดาวนะเพียงแค่ดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณ แค่นี้ก็จบแล้วครับ นะแล้วดาวจันทร์คุณเป็นโจโรฤกษ์อยู่ที่ราศีกัน ดูที่คำว่ากันสัมพันธ์กับตัวคุณความบังเอิญไม่มีในโลกคุณเลยใช้ชื่อว่ากัน นะเพราะดาวจันทร์อยู่ที่ราศีกันเนี่ยมั้ย ราศีกันนั้นก็เรือนดาวพุธ ดาวพุธจะเรือนราศีกันนั้นก็วิ่งไปเป็นเพชฌฆาตเห็นไหมราศีกันก็ไม่ต่างกับเรือนเพชฌฆาตของดาวพุธ แล้วคุณจะรอดได้ไงครับ ตรงนี้แหละครับว่าคือวิบากกรรมแฝงอยู่ในชื่อคุณอย่างเนิ่นนานเรียบร้อยแล้วนะครับดวงชะตาประเภทนี้ คุณก็เลยจะไม่เหลืออะไร ไปตามกฎเกณฑ์น่าจะได้ครับ น่าจะได้ความสามารถอย่างมากเลย นะดังนั้นบุคคลที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคลิปนี้ผมอาจจะลงไว้ไม่ยาวครับเพียงแค่น่าจะประมาณสักไม่เกิน20นาทีนะผมพยายามจัดตัดคลิปให้ได้ไม่เกิน20นาทีนะครับเรามาดูกันนะนี่คือผลร้ายครับของชื่อของคุณกันนะ กันตถาวรครับหรือบอสกัน นะที่ชื่อเป็นโจโรฤกษ์อยู่เรือนเพชฌฆาตนะซ้ำแล้วยังมีดาวศุกร์นะดาวคู่ครองดาวกุลักษ์นะครับที่ส่งผลร้ายเป็นประเสื่อม นะในเรื่องราชาด้วยนะเป็นประเสื่อมเรื่องราชาก็คือ คู่รักครับผมบอกตรงนะดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่วิบัติเพราะคนรักผมพูดแบบตรงๆนะ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าดาวจันทร์ชื่อเสียงกับยศซึ่งเป็นเดชของคุณนั้นนะเป็นโจโรฤกษ์ในราศีการเรือนธุรกิจหรือระบบนะการทำธุรกิจในระบบสังคมปิดครัวเรือนทำระบบคนรักคนรักชวนไปเหมือนกันหมดครับนะและดาวคู่ครองคุณก็ได้ฤกษ์แย่มากครับ มาตรฐานแย่มากคือเป็นตำแหน่งเขาเรียกเป็นปลัด นะดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่ เสียหายเมื่อเข้าไปสู่แวดวงธุรกิจ นะและเสียหายนะครับเมื่อมีคู่นั่นเองเอาผมพูดตรงๆแล้วนะครับนะก็คือดวงชะตาประเภทนี้เป็นดวงชะตาที่วิบัติเพราะคนรักนั่นเองครับนะดังนั้นใครเข้ามาดูนะครับนะขอให้เข้ามาดูอย่างเป็นวิชาการนะครับ เข้ามาดูอย่างเป็นวิชาการนะแล้วถ้ามีคนถามว่าแล้วภรรยาจะรอดไหมไม่รอดครับ บอกเรื่องหน้าครับ ภรรยาของคุณกันไม่รอดครับคุณกันได้รับโทษยังไงภรรยาก็ไม่ต่างกันครับไม่ต่างกันเพราะว่าดวงดาวเนี่ยย่อมส่งผลถึงกันครับ ดวงภรรยาส่งผลถึงสามีดวงสามีก็ส่งผลถึงภรรยาครับเพราะที่ดวงสามีบังคับดาวบริวารไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าเป็นตำแหน่งประร้ายและเป็นราชาด้วย นะอันนี้ผมบอกก่อนนะซึ่งราศีกันนั้นเป็นระบบครัวเรือนซึ่งดาวพุธ ถ้าเรือนราศีกันนั้นก็เป็นเพชฌฆาต ดังนั้นแน่นอนครับ นะทำภรรยาไม่รอดครับ นะไม่รอดแน่นอนครับนะดวงชะตาประเภทนี้สำหรับผมแล้วเป็นคู่เวรคู่กรรมครับที่เข้ามาเจอกันนะแทนที่จะส่งเสริมคำว่าส่งเสริมนั้นมันต้องส่งเสริมกันไปตลอดครับ ไม่ใช่เข้ามานะแต่งงานกันแบบไม่นานรู้สึกจะมีการแต่งงานกันถ้าจำไม่ผิดน่าจะปี61ครับ ผ่านมา6ปีครับ ผู้ชายเขาอยู่มาในวงการมาไม่ต่ำกว่า20ปีไม่มีอะไรครับ มาเจอผู้หญิงได้ประมาณ6ปี ชีวิตก็ลงดิ่งแล้วครับเขาเรียกว่าขึ้นสูงไม่นานแล้วครับ นะสุดท้ายไปทางเขาจบไม่สวย นะดังนั้นคลิปนี้ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับนะบุคคลที่เข้ามาขอให้มองอย่างเป็นวิชาการนะครับนะพวกผมจะวิเคราะห์อะไรต่างๆนะผมจะมีภาพประกอบมีเรื่องประกอบมีเหตุและผลประกอบนะครับนะแล้วคุณก็ลองดูนะครับนะผลร้ายที่เกิดขึ้นนะครับของ เจ้าตานะครับแล้วก็ของคุณพลอยนะครับซึ่งเป็นคนรักของคุณกันต์ต่อไปแล้วกันนะโอเคครับวันนี้ใครเข้ามาดูก็ขอให้มีความสุขครับ นะแล้วก็ติดตามกับนานๆแล้วควรกดติดตามกด Subscribe แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นกำลังใจนะครับนะโอเคครับนะผมคิดว่า เวลาน่าจะเพียงพอแล้วนะครับนะผมขอจบคลิปนี้จะเป็นแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม